Thailand Connect 15:05 น.โดยประมาณจนถึง 15:30 น.นะครับออนไลน์ทาง NBT Connect YouTube Facebook TikTok และ on air ทาง NBT 2 HD ฝากคุณผู้ชมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ดูผ่านทางออนไลน์ ส่วนใครที่ดูผ่านทาง on air นะครับมีคำถามก็พิมพ์กันเข้ามานะฮะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามที่คุณผู้ชมฝากกันเข้ามาด้วยวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์วิโรจน์อาลีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเสกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะคุณธีระอินทาคุณลดาคุณรัตน์เพชรสุธีคุณสกา คุณสุการคุณนัทฟี่คุณถนัด และอีกหลายท่าน ดูกันต่อเรื่องเศรษฐกิจการเมืองบ้านเรา
ครับ โอ้โห
โดยเฉพาะ
ได้ เรื่อง
เศรษฐกิจที่กำลังถูกจับตามาก
การเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐสรุปรอบแรกไม่เป็นผลสำเร็จนะฮะเข้าใจว่าทางสหรัฐมีข้อเสนอเพิ่มเติม
ครับ
นะครับแล้วก็ทางทีมไทยแลนด์ก็นำโดยคุณพิชัยก็มีการรวบรวมเอาความคิดเห็นตรงนี้เนี่ย เสนอกลับเข้าไปแล้วนะครับวันนี้นะฮะแล้วก็หลายคนเป็นกังวลว่าเอ๊ะ
ครับ
เดี๋ยววันถ้าทางสหรัฐยังไม่ตอบรับ
ครับ
ข้อเสนอของไทยเนี่ยเดี๋ยววันที่ 9 จะโดนภาษี 36% หรือเปล่าสรุปว่าทางสหรัฐเขาเลื่อนออกไปนะครับเป็น
ครับ
วันที่ 1 สิงหาคม จาก 9 กรกฎาคมให้เวลาเพิ่มเติมอีกนะครับแต่ว่าจะมีหลายประเทศนะครับที่จะได้รับจดหมาย
ครับ
นะฮะเป็นอัตราพิกัดศุลกากรที่พูดตรงๆอเมริกาจัดให้เลย
ครับ
นะครับส่งไปให้เกือบโอ้โหเห็นว่าตัวเลขประมาณสัก100 ประเทศได้ นะฮะแต่คุณพิชัยเองก็ยืนยันนะครับว่าเราไม่น่าจะโดนจดหมายเพราะว่าอยู่ในกระบวนการของการเจรจาอยู่
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook นะฮะคุณสุประชัย คุณสิริจินาแล้วก็มีนี่นะพระขัตติยะโอนมัสการครับหลวงพี่
ครับผมครับผม
ขอบ <laughs> พระคุณมากหลวงพี่แม่สนใจเหตุบ้านการเมืองดี
ขอบคุณครับ ครับผม
นะครับนี่เมื่อวันศุกร์เนี่ยพอ เหมือนกับเจรจายังไม่ได้ความเนี่ยโอ้โห
ครับผม
ดูเหมือนโดนกระหน่ำเยอะพอสมควรโอ้
โดนกระหน่ำเยอะพอสมควร
เจรจาไม่สำเร็จไม่เป็นผลเทียบกับเพื่อนบ้าน
โอ้โหแต่ว่าจริงๆเขาคุยกันหลายรอบนะพี่เสกกว่าสำหรับหลายประเทศแล้วก็ยังไม่ได้มีผลออกมานะครับ
ครับ
อย่างเช่นเราไปดูในกรุงเทพธุรกิจก็มีการตรวจสอบข้อตกลงการค้าสหรัฐยังไม่ได้ดีลกันหมดเลยทั้งที่มีการเจรจากันมาแล้วหลายๆรอบนะฮะ
ครับ
EU ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับกลัวเหมือนกันว่าจะเดี๋ยวจะโดนภาษีจาก 10 เป็น 20% ซึ่งทรัมป์ขู่อีกว่าจะเก็บที่
ครับ
50% นะฮะยังไม่เรียบร้อยนะครับเวียดนามเหมือนตกลงกันได้แล้วแต่เขาก็บอกว่าข้อตกลงมีความไม่แน่นอนโดยเฉพาะในกรณีเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการ เก็บภาษีนะครับสินค้าที่ใช้ในการส่งผ่านเวียดนามที่คิดที่
ครับ
40% เนี่ยอันนี้ก็ ยังไม่แน่นอนพี่เสกต้องเข้าใจก่อนว่ามันยังไม่ลงมาเป็นลายลักษณ์อักษรมันแค่เป็นดีลที่จบด้วยการพูดคุยกัน ญี่ปุ่นไม่ยอมนะครับญี่ปุ่นยังไม่ยอมที่จะเปิดตลาดข้าวแล้วก็สินค้าที่เป็นรถยนต์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะฮะญี่ปุ่นอาจจะโดนภาษี 30-35% อินเดียทีแรกดูเหมือนว่าจะมีดีลแล้วเพราะว่าเป็นประเทศแรกเลยที่ทรัมป์ออกมาประกาศว่าได้ดีลขนาดใหญ่
อืม อืม ครับ อืม อ่า
นะครับแต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปออกมานะฮะ
อืม
ก็ยังคงโดนอัตราภาษีที่ 26% อยู่หรือเปล่าทั้งๆที่ข้อตกลงคือตกลงเป็นศูนย์
อ่า
นะครับก็ยังไม่เรียบร้อยเกาหลีใต้ เจรจาหลายรอบแล้วพี่เสกยังไม่เห็นหนทางเลย
อ่า
นะฮะอันนี้ตามกรุงเทพธุรกิจนะครับบอกว่า
ครับ
ไม่แน่ใจว่าทุกอย่างเนี่ยจะสามารถจบลงได้ภายในวันที่ 8 กรกฎาคมหรือเปล่านะฮะ
อืม
ซึ่งทางประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ อีแจมยองเนี่ยบอกว่าในขั้นตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่ชัดเจนเลยว่าต้องการอะไรกันแน่
ครับ เออ
นะฮะพูดง่ายคือการเจรจายังไม่ ถึงประเด็น
อืม
นะครับแต่ว่าทางเกาหลีใต้ก็บอกว่าจะเน้นในเรื่องของการ ร่วมมือในการเปิดตลาดโดยเฉพาะเรื่องเหล็กซึ่งเกาหลีใต้เก่งมากตรงนี้นะครับส่วนอินโดนีเซียไทยไต้หวันก็อย่างที่เห็นนะครับรอผลการเจรจา
ครับ อืม
นะฮะส่วนสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็เป็นประเทศใหญ่เหมือนกัน
ครับ
ยังไม่ไปถึงไหนเลย
อืม
เปิดเผยว่าขอให้มีการเลื่อน
อ่า
ออกไปนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ว่าเฮ้ยไปคุยรอบเดียวแล้วทำไมไม่จบ
อืม
นะครับหลายๆประเทศคุยกันหลายรอบแล้วนะฮะก็ยังไม่ได้
อืม
จบซะทีเดียวนะครับแต่ที่บลูมเบิร์กมีการออกมาเปิดเผยในรายละเอียดมีการสัมภาษณ์คุณพิชัยด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้น่าสนใจพิเศษเราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องแค่อัตราพิกัดศุลกากร
อืม
เพียงอย่างเดียวแต่เราจะเน้นไปที่การค่อยๆที่จะ ค่อยๆเปิดรับตลาดสหรัฐแล้วก็จะลดการเสียดุลการค้าของสหรัฐลงไม่ทันทีนะครับแต่ว่าจะใช้เวลาประมาณ 7-8 ปีที่จะเกิดจุดสมดุล
ครับ
โดยเราก็จะเปิดตลาดให้กับสินค้าเกษตรนะครับอุตสาหกรรม นะฮะโดยเฉพาะเครื่องบินเนี่ยนะครับและอุตสาหกรรมอื่นๆของสหรัฐรวมไปถึงพลังงานพูดง่ายก็คือว่าเราไม่ได้ไปคุยว่าพี่เปิดให้ผม 20ผมเปิดให้พี่0ไม่ใช่แบบนั้น
อืม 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 อืม
นะครับทางบลูมเบิร์กเขารายงานว่าประเทศไทยน่าจะค่อนข้างที่จะใช้ เขาเรียกว่ากลไกในการพูดคุยที่ละเอียดซับซ้อนนะครับแล้วก็มองถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการข้างในด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ข้อเสนอเป็นขั้นบันได
อืม ครับ อืม
พูดง่ายก็คือเราจะใช้เวลาในการที่จะให้สหรัฐเนี่ยปรับ นะครับพูดง่ายก็คือไอ้ที่เสียดุลการค้าอยู่เนี่ยปรับเข้ามาสู่
อืม
ดุลการค้าที่เป็นปกติเนี่ยประมาณ 70%
อืม
ในระยะเวลา 7-8 ปีข้างหน้าอันนี้ก็ต่างประเทศก็ให้ความสนใจดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม
ในประเทศอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้มีรายละเอียด
ครับ
ในการเจรจาออกมานะครับข้อสรุปทุกคนมองไปที่ว่าจะโดนเก็บเท่าไหร่
อืม
จะต้องเปิดให้สหรัฐคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
แต่ของเราเนี่ยเหมือนจะมีการไป balance ไอ้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับ ผู้ประกอบการไทยด้วยและจะค่อยๆปรับสมดุลนะครับซึ่งจะใช้เวลาพอสมควร นะฮะ
ฟังดูอาจารย์อย่างที่อธิบายเนี่ย7-8 ปีเนี่ย มันอาจจะเห็นผลได้ทันทีได้อาจจะไม่ทันที
ไม่ทันทีอ่ะ
แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่นะอารมณ์ตัวเนี้ยมองไปแล้วนะอาจารย์ว่า
อยากให้จบใช่ไหม
อยากให้จบอ่ะ
อยากให้จบจะได้ตัดสินใจได้แต่ประเด็นก็คือจะจบยังไงอ่ะพี่เสกใช่ไหมฮะอย่าง
อืม
คุณพิชัยแกบอกว่าถ้าเราโดนเก็บอัตราภาษีนำเข้าที่ 20% เนี่ย
อืม
อันนี้เหนื่อยนะ
อ่ะ
เพราะว่าถ้าโดนเท่ากับเวียดนามโดนภาษีเขาเรียกว่าขนส่งผ่านเนี่ยอีก 40% เนี่ย
อ่า อืม
เราจะสู้เวียดนามไม่ได้ทันที
อืม
นะครับเห็นว่าการเจรจาเนี่ย พยายามผลักดันให้ไทยเนี่ยให้เก็บภาษีนำเข้าในไทยเนี่ยคิดเป็น
ครับ
10% ถือเป็นอัตราที่ดีที่สุด
อืม
แล้วถ้าเก็บ ได้10 ถึง 20ก็ถือว่ายอมรับได้ก็แปลว่าเราก็พยายามจะเจรจาต่อรอง
อืม
ขอให้ได้ดีลที่ดี
อืม
นะครับไม่งั้นถ้าเราโดนเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็มีปัจจัยต่างๆที่ไม่เท่ากันไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการผลิต
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลให้เราอาจจะแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้แม้จะโดนภาษีที่เท่าเทียมกัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปิดไพ่อะไรให้สหรัฐ
ครับ
เพื่อที่จะไม่เก็บเราแพง
อืม
นะครับอย่างโอกาสที่เราจะได้น้อยกว่าเวียดนามก็มีโอกาสเป็นไปได้นะพี่เสกเพราะว่า เวียดนามนี่เขาพึ่งพาจีนเยอะมากจีนก็เลยต้องโดนหนัก
ครับ
เวียดนามก็เลยโดนหนักหน่อยนะครับส่วนของเราเนี่ยอาจจะเจรจาต่อรองได้มากหน่อยอันนี้อาจจะอ้างความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศที่มีมายาวนานไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องรอผลนะครับว่า
อืม อ่า ครับ
เรายื่นข้อเสนอตามที่สหรัฐเขาคอมเมนต์มาเนี่ยแล้วสหรัฐจะยอมรับได้หรือไม่แล้วผลน่าจะออกมาเป็นเท่าไหร่แต่ในต่างประเทศให้ความสนใจกรณีเรื่องของการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐเยอะนะครับ
อืม ครับ อธิบายนิดนึงว่าบางทีคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้จบอะจบเร็วแต่มันไม่ละเอียด
เข้าใจ มันไม่ละเอียด
กับจบช้าแต่มันละเอียด
ใช่ครับ
แล้วเห็นผลด้วยเนี่ยอันนี้ต้อง อยากให้คุณผู้ชมต้องเปิดใจนิดนึง
ครับผม
<laughs> เราเข้าใจอ่ะเราก็อยากให้มันจบเพราะมันกลายว่า
ครับผม มันจะได้มีความชัดเจน
แล้วเอาเราไปเทียบกับเพื่อนบ้านอีก
ครับผม
ดูสินะเขาจบแล้วเรายังไม่จบเลย
นะฮะอ้าวจะจบแบบไหนที่จะทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดล่ะอะไรทำนองนี้อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้มาแบกนะแต่แค่บอกว่าจากที่เราไปดูข่าวของหลายๆประเทศเนี่ยและมีข่าวของประเทศไทยออกมาแปลว่าความพยายามในการเจรจาของทีมไทยแลนด์เพื่อที่จะไม่ให้เสียเปรียบ
เออใช่ อืม ครับ อืม ครับ
หรือก่อให้เกิดผลกระทบภายในอ่ะพี่เสก
ครับ
คือเปิดให้สินค้าสหรัฐผมเข้าใจว่าล็อตแรกที่เราเสนอไปเนี่ยเป็นสินค้าเกษตร
อืม
และสินค้าอุตสาหกรรมที่เรามีความต้องการ
ครับ
พูดง่ายๆก็คือว่าเปิดให้เขาเป็นศูนย์เข้ามาเนี่ย
อืม
เราจะได้ประโยชน์เพราะเราไปบริหารจัดการได้แต่เข้าใจว่าสหรัฐอาจจะต้องการในส่วนอื่นๆซึ่งอาจจะกระทบผู้ประกอบการไทย
อืม
ก็เลยต้องมีการยื้อออกไปว่า งั้นค่อยๆทำเป็นขั้นบันไดได้ไหม
ครับ
นะฮะคงไม่สามารถที่จะลดดุลการค้าได้ในทันทีแต่สามารถที่จะเขาเรียกว่าทำข้อตกลงกันนะครับและใช้เวลาประมาณถึง
ครับ
7-8 ปีเพื่อที่จะทำให้ เขาเรียกว่า ดุลการค้าที่สหรัฐเสียเนี่ยกลับเข้ามาสมดุลได้
อืม ครับ คุณไอทีบอกแซวบอกคนไทยใจร้อน รอไม่ได้
ใจร้อน ใจร้อนนิดนึงแต่ว่าผมเข้าใจแหละความรู้สึกกับพี่เสกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่าง
อืม
ถ้าเราดูทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจเนี่ยดูทุกอย่างมันมีปัญหาไปหมด
อืม
แล้วเขาก็อยากมีความรู้สึกว่าให้มันปลดไปสักเรื่องได้ไหม
ครับเออใช่
ใช่ไหมก็เข้าใจครับแต่เราไม่รู้ในรายละเอียดว่าเอ๊ะที่เขาติดขัดกันอยู่เนี่ย
อืม
มันคือเรื่องอะไรกันแน่เพราะว่าทางคุณพิชัยก็บอกว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผย
ครับ
การเจรจาที่อยู่บนโต๊ะเจรจาได้ทั้งหมดเพราะถือว่าเป็น
อืม
เขาเรียกว่าความลับ
ครับ
นะครับในทางการค้าและเป็นมารยาทในทางการทูต
อ่าใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เปิดเท่าที่เปิดเผยได้นะครับก็เปิดเผยให้ทางบลูมเบิร์กเนี่ย ได้เอามาเขียนบทความ
ครับ
นะครับ
คุณสุการอยู่นิวซีแลนด์ บอกว่าที่นิวซีแลนด์ก็โดนแต่เขาไม่ดราม่าเหมือนบ้านเรา
ครับผม
เออ น่าแปลกนะ
น่าแปลกน่าแปลก
เออมันเกิดอะไรขึ้น
ก็มันอยู่ที่อย่างนี้แหละพี่เสกเขาเรียกวัฒนธรรมด่าอย่างเดียวกับวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยจะรับมือ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี้ยังไง
ยังไง อืม
น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากยิ่งกว่าเพราะว่าเท่าที่ดูนิวซีแลนด์เนี่ยพี่เสกเป็นประเทศค่อนข้างเล็กประชากรค่อนข้างน้อย
ครับ
แต่ศักยภาพในการแข่งขันในทางเศรษฐกิจเขาสูงมากนะพี่เสก
อืม
นมผงผลิตได้นมเนี่ยผลิตได้สัก 2% มั้งแต่สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มในอุตสาหกรรม
อ่า
Dairy Product เนี่ยสินค้าที่
อืม
มีผลผลิตมาจากนมเนี่ย
ครับ
ได้เกือบ 20% นะครับของมูลค่าทั้งหมดในโลกเนี้ย
อืม อืม
เขาก็ต้องคิดแล้วล่ะว่าอย่างเงี้ยโดนกันหมดอะ
อืม
แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาทางออกด้วยการไปเพิ่มศักยภาพที่จะทำให้เราแข่งขันได้มากขึ้นได้ยังไงมันต้องคิดแบบนี้
อืม
แต่ถ้าจะคิดแค่ฐานว่าโอ้โหโดนแล้วต้นทุนเพิ่มมันก็ต้องคิดแหละแต่ถามว่าเราจะหลุดออกไปโดยการให้ได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ
นะครับจากตรงนี้ยังไงเพราะว่าโดนมันก็โดนกันทั่วหน้า
อืม
ครับผม
เรื่องเจรจาภาษีเนี่ยไม่เท่าไหร่เรื่องหนึ่งที่ผมแปลกใจมากทรัมป์กับอีลอนมัสก์ใช่ไหม
อีลอนมัส
เหมือนจะแยกทางกันแล้วไหม
แยกไปแล้วพี่แล้วก็
เออ
อีลอนมัสนี่ก็จะไปเปิดพรรคการเมืองใหม่นะ
เออ
โอ้โหสู้เลยเป็นพรรคการเมืองที่3แต่ทรัมป์ก็ออกมา
อะไรมัน อาจารย์วิเคราะห์เนี่ยมันอะไรมันขนาดนั้น
โอ้โหมันคงคืออีลอนมัสผมว่าทีแรกเนี่ยคงเห็นด้วยกับทรัมป์ในหลากหลายนโยบายแต่
อืม อืม
พอทรัมป์ทำบางเรื่องออกมาอย่าง อีลอนมัสเนี่ยได้ไปดูแลเรื่องของการไปปรับโครงสร้างค่าใช้จ่ายต่างๆของระบบราชการของสหรัฐในกลุ่มดอชเนี่ย
ครับ
ว่าจะลดค่าใช้จ่ายได้ยังไงสรุปไปดูไปลดไปลดไปลดมันก็ลดไม่ได้อย่างมีนัยสำคัญนั่นคือข้อที่หนึ่งผมคิดว่ามาสโดนวิพากษ์วิจารณ์
อืม
กับ2ก็คือนโยบายเรื่องภาษีเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อธุรกิจของมาสเยอะมากพิเศษ
อ่าอืม
ใช่ไหมฮะ โดยเฉพาะไอ้รถยนต์เทสลาและอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็ทำให้มัสออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
โอ้โหถึงขั้นตามที่มีข่าวนี่มันชกต่อยเลยนะ
อืม
กับรัฐมนตรี
เออ
บางท่านอะไรทำนองนี้นะฮะก็คงจะไม่เผาผีกันนะพี่เสก
อืม
นะแล้วทรัมป์ก็ โทษนะฮะทรัมป์ก็ดื้อมัสก็ดื้อ
เออ
เดี๋ยวลองดูว่าพรรคการเมืองของอีลอนมัสจะเป็นยังไงไม่แน่นะเลือกตั้งคราวหน้าอีลอนมัสอาจจะขอลง
เออ
เป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็ได้
เออสนุกนะ
สนุกดีของเขาก็ซัดกันตรงๆแบบนี้แหละครับไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เยอะ
อืม อืม ครับ
นะฮะ
คุณนัทฟี่บอกว่าให้คนอเมริกาซื้อของแพงสัก2 ปีค่อยเลือกสสเดโมแครตมาเยอะๆไว้ถ่วงดุลอำนาจทรัมป์
ครับผม มีโอกาสพิเศษครับผม
อืม
นะ
อ่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเขาเก็บภาษีเนี่ยกับอีกประเทศหนึ่งแน่นอนอีกประเทศหนึ่งก็เดือดร้อนในแง่ของการแข่งขัน
ครับ อืม
แต่สุดท้ายแล้วคนที่จะต้องจ่ายภาษีตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้อง transfer ไปที่ ผู้บริโภคอเมริกันอยู่ดี
ครับ
นะครับ
อ่ะ มาเรื่องนี้หน่อยอาจารย์
ครับผม
ดูเหมือนว่าเรื่องสินค้าสวมสิทธิ์น่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับบ้านเราพอสมควร
ครับผมอันนี้
นี่
สวมสิทธิ์หรือที่เขาเรียกว่าเป็น transshipment
อืม
นะครับก็คือ เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าถูกส่งผ่าน
อืม
นะครับสินค้านะฮะไปสู่ประเทศที่3นี่เป็นประเทศที่2ที่รับสินค้ามาแล้วส่งต่อไปนะครับอันนี้ เป็นกังวล
อืม
นะครับสำหรับ ทางประธานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลนะฮะ
ครับ อืม
เพราะว่าเห็นแล้วนี่ประเทศที่ทำ
ใช่
transshipment เนี่ยโดนภาษีเข้าไปตั้ง30โทษนะฮะ 40% ในกรณีของเวียดนามอันนี้เป็นประเทศแรกที่
อืม
มีการเปิดเผยขึ้นมา
ครับ
นะครับ ก็ เป็นห่วงนะครับว่า เรามีโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ใกล้เคียงกันและที่ผ่านมามันมีข่าวด้วยว่าสหรัฐจะ
อืม
คล้ายๆกดดันงดการส่งชิป
อืม
นะครับของ เอ็นวีเดียเนี่ยมาที่ประเทศไทยกับมาเลเซีย
ครับ อืม
ซึ่งเขามีข้อมูลว่าเป็นประเทศที่ส่งออกนำเข้าชิปเหล่านี้และส่งออกผ่านไปยังจีน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะถูกแรงกดดัน
ครับ
นะครับทำให้กระบวนการของการผลิตในประเทศ
อืม
นะครับและส่งออกไปถ้ามันไม่มีความชัดเจนเนี่ย โดนภาษี 40% ก็อ่วมเหมือนกัน
อืม
นะฮะสำหรับผู้ผลิตชาวไทย
อืม
นะครับ
โหเหนื่อยเลยนะเนี่ย
แล้วก็เป็นกังวลนอกเหนือจากสินค้าสวมสิทธิ์นะครับที่จะทำให้ไทยโดนได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็กลัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือสินค้าด้อยคุณภาพหรือสินค้าราคาถูกเข้ามาตีตลาด
อืม อืม
และถล่มนะครับผู้ประกอบการ SME อันนี้เราเรียกว่าการถูกดั้มตลาดโดยสินค้าราคาถูกจากจีน
อืม
เมื่อมันไปอเมริกาไม่ได้มันต้องหาที่ลงนะพิเศษ
อืม
และประเทศไทยโดย เขาเรียกว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับจีนมาก
อ่าใช่
นะครับ จนบางทีมันมีปัญหาเช่นเรานำเข้าขยะบ้าง
อืม
อันนี้เต็มที่เลยนะครับเข้ามาเป็นนอมินีบ้าง
ครับ อืม
เข้ามาไม่ได้ผลิตจริง
อืม
นะครับแต่ใช้เราเป็นทางผ่านในการส่งออกเนี่ยพวกนี้เป็น ปัญหาที่ถูกจับตามองโดยสหรัฐมาที่ไทยทีนี้เราจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงนะครับก็เป็นสิ่งที่เข้าใจว่าทางสภาอุตสาหกรรมเขาค่อนข้างที่จะเป็นกังวล
อืม อืม
นะครับ
อย่างว่านะพอของถูกคนไทยชอบอ่ะ
ครับผม
มันก็เป็นช่องว่างให้เขา
นะ
ดำเนินการอ่ะ
ดำเนินการได้แต่ว่ามันควรจะต้องมีมาตรการในการที่จะ ควบคุมนิดหนึ่งพิเศษเพราะว่าอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตภายในประเทศ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะและสินค้าราคาถูกกระบวนการการเก็บภาษีต่างๆเขาไม่มาจดทะเบียนในประเทศไทย
ครับ
มันก็เป็นปัญหาด้วย
อืม
นะครับแม้ว่าเราจะมีความพยายามบอกว่าสินค้าอะไรเก็บภาษีหมด
อืม
นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งสินค้า ที่มันเข้ามาทุ่มตลาดและส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการในประเทศเราได้
อืม
นะครับ อันนี้อย่างเวียดนามเขาก็เข้มข้นมากกับเรื่องนี้นะฮะก็คือยังไงสินค้าที่เข้ามานะครับก็ต้องมีบริษัทแม่นะครับเข้ามาจดทะเบียนในประเทศ
อืม อืม
นะครับต้องเสียอัตราพิกัดศุลกากร
ครับ
เหมือนประเทศอื่นๆนะครับ
อืม
อินโดนีเซียก็เข้มข้นเรื่องนี้เหมือนกันอันนี้เราสามารถที่จะเอาต้นแบบของสองประเทศนี้เพื่อที่จะเอามาใช้ในการปกป้อง
อืม
นะครับอุตสาหกรรมภายในของเราได้คือเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องไปกีดกันเขา
อืม
แต่ว่าจะทำยังไงให้มันเป็นมาตรฐานที่เราใช้กับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ให้เหตุผลว่าเพื่อที่จะทำให้การแข่งขัน
อืม
ระหว่างสินค้าที่นำเข้ามากับสินค้าของผู้ผลิตในประเทศเนี่ยสามารถแข่งขันกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
จริงๆผมว่าบ้านเราเนี่ยกฎหมายเนี่ยเยอะนะ
ครับผม
แต่ว่ามันจะมีช่องว่างที่ทำให้ คนรู้กฎหมายบางกลุ่ม ย้ำว่าบางกลุ่ม
ครับผม
เลือกหยิบกฎหมายมาดำเนินการ
มาดำเนินการแล้วก็
คือที่ผมกล้าพูดเพราะอะไรไหมอาจารย์ เนี่ยที่เขาจับบ่อนจับผับกันเนี่ย ของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเนี่ย คือเวลาเขาเอากฎหมายมาใช้เนี่ยเขาไม่ได้เอากฎหมายปกติด้วยนะ เขาไปหยิบกฎหมายคสช.มาด้วยนั่นหมายความว่าแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยยังมีกฎหมายคสช.ที่หนักๆเนี่ยอยู่นะ
ครับผม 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 ยังมีอยู่ครับ
แต่เวลา ดำเนินคดี กลับไม่เอาของพวกนี้มาใช้ด้วยมันก็เลยทำให้แบบ
มาใช้
คนที่จ้องจะเลี่ยงอ่ะยังไงมันก็เลี่ยงแล้วมันก็หา
ก็เลี่ยงได้นะครับ
ช่องว่างอ่ะ
พวกการนำเข้าสินค้าจากจีนเวลาเราสั่งเงี้ยพิเศษจากเว็บจากจีนอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็มีวิธีเลี่ยงเหมือนกันนะ
อืม อืม อ่า
มันไม่ได้มาจากจีนโดยตรงมันถูกส่งผ่านไปประเทศอื่น
อืม
เนี่ยไอ้ที่บอกส่งผ่านเนี่ย ไอ้เราก็โดน
อืม
นะฮะก็คือกลายเป็นอยู่ดีๆ label ที่ติดอยู่ติดทับมา
ครับ
เอ้ย ของเราสั่งจากเมืองจีนแต่มันเขียนว่าสิงคโปร์
อ่า
เฮ้ยอันนี้มันเข้าสู่
อ้อมไปนู้นหน่อย
เขตเศรษฐกิจพิเศษอาเซียนฮะ
เออ
อาจจะไม่มีภาษีเราแกะออกมาเราก็จะเห็นว่า label แรกเป็นจีน
อืม อืม
ส่งไปสิงคโปร์
อืม
และเข้าหรือว่ามาทางรถ
อืม
พิเศษเข้าไปในลาวเข้าไปในกัมพูชาแล้วก็เข้า
อืม
เรามาอีกทีโดยใช้กฎหมายอีกฉบับหนึ่ง
อืม
ใช้ข้อตกลงทางการค้าอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้เท่าทัน
อืม
สิ่งเหล่านี้ให้หมดและจะทำยังไงที่จะต้องมีการพูดคุยกับรัฐบาลจีนด้วยว่าเฮ้ยเราได้ผลกระทบนะ
อืม
ยังไงเรื่องนี้ต้องมีการบริหารจัดการกันยังไงเพื่อไม่ให้อุตสาหกรรมบ้านเราได้รับผลกระทบมากจนเกินไปคือบางเรื่องเราก็ต้องเข้าใจพิเศษเราไม่มีศักยภาพในการแข่งขันนะ
อืม
เราสู้ต้นทุนเขาไม่ได้นะครับเพราะเราอาจจะไม่ได้ลงทุนในเทคโนโลยีมากนักไม่ได้มีการปรับตัวแต่บางทีเราเจอสินค้าที่มันทุ่มตลาดคือมันต่ำกว่าทุนจริงๆแต่แค่ต้องการที่จะให้สินค้ามันไหลออกมาอันนี้ก็ไม่แฟร์กับเราด้วย
อืม อืม
นะฮะคือหนึ่งบางทีเราก็ไม่เจ๋งพอ
ครับ
นะฮะที่ผ่านมาไม่ได้ปรับตัวเยอะแต่ในด้านหนึ่ง
อืม
บางทีมันก็มีการเอาเปรียบมากจนเกินไปอะไรทำนองนี้นะครับจะทำยังไงที่จะรักษาสมดุลให้แข่งขันได้ให้ผู้ผลิตในประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะผลิตสินค้าแข่งขันกับสินค้าจีนได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม ปัญหาคือใครจะไปคุยกับจีนเนี่ยแหละ
อันนี้นั่นสิ
<laughs> เหนื่อย
ผมว่าคุยกับอเมริกาเสร็จเราก็ต้องอาจจะต้องไปคุยกับจีนสักนิดหนึ่ง
เออ
นะ
คุณวนาพิสจากเชียงใหม่บอกภาพเสียงชัดเจนขอบพระคุณมากนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วย
ครับผม นะ
เอออ่ะ ต่อเรื่องท่องเที่ยวหน่อยอาจารย์
โอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องเครื่องยนต์สำคัญทางเศรษฐกิจพิเศษที่มัน
อืม
ดาวลงมานะครับอันนี้ก็คือในช่วงที่เราต้องยอมรับด้วยนะครับว่า
อืม
มัน low เป็นช่วง
ครับ
low season กับ2ก็คือตลาดใหญ่ที่เราพึ่งพามาตลอดระยะเวลา10ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวจีน
อืม
ซึ่งผลกระทบในทางเศรษฐกิจในประเทศจีนเองนโยบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม
ของภายในประเทศของจีนเองกับประเทศอื่นๆที่เริ่มมาแข่งขันทำเรื่องท่องเที่ยว แข่งกับเรามากขึ้นเนี่ยตรงนี้มันก็ทำให้ตัวเลขเนี่ยมันลดน้อยลง
ครับ
นะครับทีนี้ก็เป็นกังวลกันว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้
อืม
นักท่องเที่ยวเป้าหมายนะครับที่เรา มองเอาไว้ก็คือนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวในภาพรวมทั้งหมดที่ตั้งเป้าไว้ที่39ล้านคน40ล้านคนเนี่ยให้กลับมาท่องเที่ยวบ้านเราได้ยังไง
อืมคือเราอ่ะตั้ง ความหวัง กับนักท่องเที่ยวจีนเยอะแต่ว่าตั้งแต่เกิดปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตอนนั้นใช่ไหมดาราจีนถูกลักพาตีน
ใช่ฮะ ใช่ครับ ดาราจีนถูกลักพาตัวไป
มันก็เลยเป็นข่าวเป็นคราวจนทำให้การท่องเที่ยวบ้านเรากระทบค่อนข้างหนัก
ค่อนข้างหนักครับพี่เสก
และถามว่าเราจะฟื้นความเชื่อมั่นมายังไงนี่เราพยายามทำกันเต็มที่แล้วนะ
ใช่ฮะนี่ขนาด call center ที่จีนก็โดนจับแล้วไปขึ้นศาลที่จีนด้วยอันนี้ก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนได้มากขึ้นนะครับ
เออ เออ อืม
แต่เราก็ต้องดูปัจจัยอื่นด้วยพี่เสกมันมีปัจจัยในบ้านเราที่เป็นปัญหาเรื่องกรณีความปลอดภัยหรือความไม่ปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
มันกลับกลายเป็นว่าประเทศอย่างเวียดนาม กับมาเลเซียพี่เสก
ครับ
ก็เป็น2ประเทศที่ดึงนักท่องเที่ยวจีนเข้าสู่ประเทศ
อ่า
ได้มากขึ้น
ครับ
อาจจะตัวเลขไม่ใกล้เคียงกับเราหรอกนะครับอย่างเช่น เวียดนามเนี่ยนะครับไตรมาสที่1ในปี68เนี่ยโอ้โหมีนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้น
อืม
1.6 ล้านคน
ครับ
เทียบกับเราเทียบไม่ได้แต่ถามว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่า
อืม
จำนวนตัวเลขมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับมาเลเซียนะฮะก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้าไปได้มากขึ้น
อืม
นะฮะ เขาก็พยายามที่จะมองกันนะครับว่าเวียดนามเนี่ยดึงทำตลาดดึงนักท่องเที่ยวจีนอย่างซีเรียสโดยใช้นโยบายการทูตท่องเที่ยว นะครับมีแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเที่ยวกันมากยิ่งขึ้นนะครับมีฟรีวีซ่าเหมือนบ้านเราเลยนะครับมีความร่วมมือเป็นรายมณฑล
อืม
นะครับส่วนรัฐบาลมาเลเซียนะฮะก็ให้วีซ่าฟรีเหมือนกัน
อ่า
นะครับก็ขยายระยะเวลาให้ไปอีก5ปีเลยนะพี่เสก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ แหมคือเมื่อก่อนเราทำตรงเนี้ยเราก็ดึงเขาได้เยอะ
อืม
เขาทำบ้างเขาก็เอาส่วนแบ่งไป
ครับ
ทีนี้เราต้องทำอะไรที่มันมากกว่านี้นะครับในการที่จะดึงนักลงทุนเนี่ยให้เข้ามามากขึ้น
อืม อืม
นะครับ
อาจารย์ว่าคนจีนส่วนใหญ่ มาเมืองไทยแล้วไปเที่ยวไหนกัน
โอ้โหผมว่าเท่าที่รู้เขาก็ไปหมดนะ
วัดอาจารย์วัด
วัดไปเยอะใช่ไหม
อืมเมืองไทยเนี่ยวัด
แต่ผมเห็นทุกจุดอะ
อืม
เชียงใหม่ทางใต้เลยถ้าเขาป่ามานะ เขาซอกแซกมากเลยนะขนาดบ้านผมเนี่ย
อ่า
ไม่ได้อยู่ในถนนแหล่งท่องเที่ยวอะ
ครับ
อยู่ใกล้สวนจตุจักรนิดนึงแต่ก็ห่างออกมาอีกสักหน่อยเนี่ยพี่เสก
อืม
มันมี Airbnb อันนี้ต้องขออภัยนะครับบ้านเราไม่ถูกกฎหมายแหละแต่ถามว่ามีไหมมันก็มีที่คนปล่อยเช่าในอพาร์ตเมนต์ในคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ครับ
ลึกแค่ไหนอะไรเขาก็มาพี่เสก
อืม
โอ้โหมีกลางคืนมีอาหารรถเข็นอะไรก็นักท่องเที่ยวจีนนั่งกินกันเต็มไปหมด
เออใช่
เขาซอกแซกเขาชอบเที่ยว
อืม อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าบ้านเรายังคงมีเสน่ห์อยู่
อืม
นะฮะก็ควรที่จะต้องทำงานรุกหนักมากยิ่งขึ้น
อืม
นะฮะต้องแข่งกับประเทศอย่างที่เราบอกไปแล้วในภูมิภาคก็มี มาเลเซียมีเวียดนาม
ครับ อืม
ญี่ปุ่นด้วยพี่เสก
อืม
ญี่ปุ่นนี่โอ้โห ตัวเลขนี่ 36.9 ล้านนะ
อ่าเยอะนะ
โอ้ก็เยอะเหมือนกันและที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาเนี่ยหนึ่งก็ได้นักท่องเที่ยวจีนด้วยแหละเที่ยวเยอะนะครับกับสองก็คือ
อืม
เขาได้นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากกว่าปริมาณ
อ่า
พูดง่ายก็คือค่าใช้จ่ายรายวันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำทั้งสองอย่างคือดึงดูดนักท่องเที่ยวพวกนี้
ครับ
ให้กลับเข้ามาให้ได้นะครับด้วยการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะฮะ
อืม อืม
อย่างคุณฮันนาแพร์เซนเนี่ยนะครับผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษาการท่องเที่ยวแพรแอนเดอร์สัน บอกว่าปัญหาของบ้านเราเนี่ยพี่เสก
อืม
คือ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเรามีอะไรใหม่ไหมที่เขามากันเยอะๆเนี่ย
อืม
หลังจากนั้นจนถึงตรงเนี้ยมันมีอะไรใหม่ๆ
อืม
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่า
ครับ อืม
อันนี้คือคำถามที่เขาถามก็คือว่าถ้าเราไปสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแมนเมดมากขึ้นหรือสนับสนุนให้เขารู้จักแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆมากขึ้นเนี่ยอันนี้
อืม
อาจจะเป็นไปได้ที่จะทำให้ดึงนักท่องเที่ยวกลับมากับ2ก็คือมีความพยายามที่จะมองว่า เราควรจะต้องหันไปไม่ทุ่ม
อืม
ไปที่การมองไปที่นักท่องเที่ยวจีนอย่างเดียวแต่เราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเอานักท่องเที่ยวเยอรมันอิตาลี
ครับ อืม
เอาอาหรับอังกฤษออสเตรเลียอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้เข้ามาเที่ยวเพราะพวกนี้ใช้จ่ายแพง
อ่า
ต่อวัน
อืม
พูดง่ายก็คือดำเนินนโยบายเอาทั้งนักท่องเที่ยวจีนกลับมานะครับในเชิงปริมาณแล้วก็เอานักท่องเที่ยวที่
ครับ
มีกำลังจ่ายก็คือเป็นคุณภาพเนี่ยเข้ามาช่วยกัน
อืม อืม
นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะฟื้นนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่มาจากการท่องเที่ยวได้
ครับ อ่ะ หมดเวลาของ Thailand Connect แล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวรอดูมาตรการเพิ่มเติมจากทางภาครัฐนะฮะสำหรับเรื่องของ กระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็การสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศนะครับวันนี้ หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับอาจารย์วิโรจน์ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ